ครับ วันนี้ก็พามาชมอีกแปลงหนึ่งที่ครบ 1 ปีพอดีนะครับ 12 เดือน ตอนนี้เริ่มออกดอกละเนี่ย ของคุณประเสริฐนะครับ อยู่บ้านไทรงามนะครับ ตำบลสามเรือนใช่ไหม ตำบลสามเรือนป่ะเนี่ย
ไทรงามอยู่หวันโลก
อ๋อ อ๋อ อำเภอ อ๋อ อำเภอหวันโลกเหรอ อ๋อ ครับ อำเภอหวันโลกนะฮะ บ้านไทรงามนะครับ อันนี้ครบ 12 เดือน นู่นเจ้าของใส่เสื้อสีแดง ก็อันนี้ 12 ปี กำลังออกดอกนะครับ สวยสวย อันนี้นะฮะ ที่ตรงนี้เป็นสถานที่ไอ้น้ำแช่เหรอ น้ำแช่เป็นเดือนเลยเหรอ ทำให้ดินแข็งเลยใช่ไหม
น้ำแช่เป็นเดือนน่ะ
เออ ครับ แต่เขาทำให้น้ำหยด แต่ตอนนี้เอาน้ำหยดลงบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ยังตั้งแต่น้ำแห้งไม่ได้ลงเลยจ้ะ
เอาลงได้ละตอนเนี้ยนะ
เริ่มจะลง
ลง
แข็งแล้วเนี่ย
ดินแข็งแล้ว ลงได้ละ ครับ ของบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรดนะฮะ ก็ปลูกกัน อันนี้ของคุณประเสริฐได้ 1 ปี ครบพอดี ก็กำลังมีดอก ติดลูกแล้ว ตรงไหนอะ ที่อยู่ติดลูก
ลูกนี้ ติดลูกแล้วมีหลายต้น
กล้วยนี่เอามาปลูกเลยนะ นี่เห็นไหม ขนาดติดต้นกล้วยสวยเลย เอาต้นกล้วยมาปลูกเยอะ จะได้ขายกล้วยด้วย นี่ นี่ติดลูกแล้ว ครับ ครับ นี่ติดลูกแล้ว เอ้ย ตรงนู้นสีแดงเนาะ มีลูกสีแดงก็มี
ตรงนู้นแดงนะ
ครับ อันนี้สวยแล้ว แต่งต้นแล้วนะครับ เนี่ย สวย กำลังออกดอกนะครับ ของบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรด ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะฮะ คือ 100 ต้นแถม 5 ต้น ปุ๋ยรองก้นหลุมอีก 1 กระสอบ 25 กิโล ฮอร์โมนอีก 1 ชุด 2 ขวดนะครับ นี่ออกดอกนะครับ ของคุณประเสริฐนะครับ เมื่อกี้ก็ไปถ่ายที่พญาแมนมา แล้วก็ทางเขตบ้านหนองบัวนะครับ บ้านหนองบัวอยู่อำเภอศรีสำโรงเนาะ
หนองบัว หวันโลก หวันโลก
อ๋อ หวันโลกเหมือนกัน ครับ อำเภอสวรรคโลกนะครับ ก็อันนั้นออกลูกละ เหลืองละ แล้วก็กำลัง อันนั้น 18 เดือนนะครับ ก็ออกลูกเหลือง ตากเมล็ดแห้งหมักละนะครับ ครับ ก็บริษัทเรามีประธานชื่อคุณมนูญ ศรีไต่ขำ แล้วก็ฝ่ายการตลาดก็วิกเตอร์ หว่อง ผมอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ ก็ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็วิชาการ และส่งเสริมการปลูกโกโก้ทั่วประเทศ แล้วรับซื้อ ทำประกัน ลูกสุก ผลสุก กิโลละ 10 บาท ถ้าทำเม็ดแห้งก็ขั้นต่ำก็คือ 100 บาท แล้วให้ปลูกแล้วเรามีหัวหน้าคอยดูแลนะครับ ทุกจังหวัดนะครับ แล้วรับซื้อถึงสวนนะครับ หัวหน้าก็จะเป็นคนดูแลนะครับ ก็อันนี้ที่อยู่ในสวรรคโลกกับอำเภอศรีสำโรงเนี่ย ก็เป็นของกำนันมนเทียนนะครับ เป็นหัวหน้ากลุ่มนะครับ คอยดูแลลูกทีมอยู่นะครับ แล้วก็ ท่านใดที่อยากจะหาความรู้การปลูกโกโก้ ก็คุยกับผมได้ครับ อาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ เบอร์โทรศัพท์ก็จะลงไว้ทางด้านล่างนะครับ ถ้าใครจดทันก็จดนะครับ 064 357 5968 064 357 5968 ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ